มังกรพ่นไฟ สัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ การเฉลิมฉลองของเหล่าสปิริตจาก Season of Enchantment ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นกระทิงดุ พี่เสือโหด หรือกระต่ายผู้ใจดี มาร่วมกันขอพรในเทศกาลแห่งโชคลาภนี้กับ Days of Fortune ซินเจียยู่อีซินนี้ฮวกไช้ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กันกับ BerBilly นะคะ สำหรับในเทศกาลแห่งโชคลาภนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนเลยนะ และเกม Sky ก็มีอีเวนต์สุดพิเศษนะคะ ที่เข้ากับเทศกาลตรุษจีนด้วยนะคะ นั่นก็คือ Day of Fortune นั่นเอง วันนี้นะคะเราก็เลยมาทำคลิปสรุปเกี่ยวกับอีเวนต์นี้คร่าวๆกันค่ะ มีอะไรสนุกกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาเริ่มที่หน้า home กันก่อนเลยนะคะ เมื่อเรามาที่ตรงนี้เนี่ย เราจะเจอกับเหล่าสปิริตที่มาจาก Season of Enchantment นั่นเอง พวกเขาเนี่ยค่ะมาขอยืนต้อนรับอยู่สองข้างทางเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นขอตบมือหน่อย ขอจุ๊บหน่อย ขอกดหน่อย อะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ซึ่งตรงท่าน้ำอันนี้นะคะ ก็ถูกตกแต่งไปด้วยโคมไฟและธงสีแดงส้ม ซึ่งมันก็เป็นธงที่มีความเข้ากับช่วงเทศกาลแบบนี้เลยค่ะ และเมื่อเราเดินมาจนสุดทางนะคะ ก็จะเจอบรรพบุรุษจาก Season Gratitude รวมถึงกล่องใส่ของที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งด้านในเนี่ยก็จะมีเป็นสเปรย์ฟรีจ้า เอามาแจกกันแบบจุกๆเลย มีเป็นพลุแล้วก็โคมไฟลอยน้ำนั่นเอง ส่วนบรรพบุรุษที่มาเยือนก็มีหน้ากากสัตว์มงคลมาให้แลกกันด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากเสือ สิงโตนำโชค วัวกระทิง รวมถึงสัตว์ประจำปีนี้ นั่นก็คือพี่กระต่ายนั่นเอง สำหรับตรุษจีนปีนี้นะคะ ก็ขอให้เป็นปีทองของทุกคนด้วยนะ บอกเลยว่าบรรยากาศของงานนะคะ ทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนเนี่ย สวยไม่แพ้กันเลยนะ ไม่ว่าจะวิวที่เหมาะกับการดูพลุ หรือเราเองที่จะเป็นคนจุดพลุก็ยังได้นะ นี่เลย ความพิเศษใส่ไข่ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ ทุกต้นชั่วโมงเหล่าสปิริตจะออกมาเต้นรำและชมพลุร่วมกัน โฮ้งดูนั่นสิ มีพลุลายสัตว์ด้วย ว้าว ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ใครว่าฉันจะเหงาล่ะ เพราะว่าตรงนี้นะมีที่สำหรับทุกคนเลย ดูสิ มีเพื่อนๆ มานั่งชมพลุร่วมกันด้วยล่ะ ว้าว การนั่งชมพลุเพลินๆนั้นก็ไม่เสียเปล่า เพราะพลุที่แตกออกมาเป็นไฟเล็กๆแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะเก็บแล้วก็เป็นการฟาร์มเทียนไปในตัวได้เลยนะ นี่ โอ้โห ทั่วทั้งเกาะนะคะ เต็มไปด้วยพลุที่จุดเพื่อการเฉลิมฉลอง พร้อมกับเหล่าสปิริตที่ลุกขึ้นมาแดนซ์ในจังหวะเพลงมันๆ แบบนี้เลยค่ะ โอ้โห โอ้โห ดู ดูลีลาซะก่อน หมดเวลาสนุกแล้วสิ ทุกอย่างจบลงในต้นชั่วโมงนาทีที่สี่นะคะ และเมื่อเราเดินมายังที่ลานสเก็ตหน้าโฮม เราก็จะเจอกับมังกรพ่นไฟค่ะทุกคน โอ้โห บอกเลยว่าตัวนี้เป็นไฮไลท์ที่เราแบบชอบมากๆนะคะ สำหรับมังกรพ่นไฟเนี่ยนะคะ ก็มากับอาเจ้จิตรกรนะคะ ซึ่งมังกรตัวนี้นะคะ ทุกครั้งที่มีการระเบิดของไฟน้องเนี่ย ก็จะมีการ drop พลุออกมา ซึ่งพลุอันนี้นะคะ เมื่อเราจุดแล้วเนี่ย น้องก็จะแตกออกมากลายเป็นแสงค่ะ แสงดอกไม้ไฟที่เราเนี่ยสามารถที่จะเก็บสะสมเป็นเทียนได้นะ พูดง่ายๆก็คือว่าสามารถที่จะฟาร์มอยู่หน้า home ได้เลยนะคะทุกคน ใครที่เป็นสายขี้เกียจฟาร์มแล้วพี่อะไรอย่างนี้ ก็แวะมาในเกมทุกๆต้นชั่วโมงนะคะ รับรองก็ได้เทียนไปแบบจุกๆเลยนะ สำหรับไอเทมประจำปีนี้นะคะ ก็จะมีเป็นชุดกางเกงเอี้ยมสีแดงแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ ตรงข้างหลังของน้องนะคะ จะมีหางกระต่ายโผล่ออกมาด้วยนะ แบบ น่ารักมากๆเลย และไอเทมชิ้นที่สองนั่นก็คือร่มกันฝนนั่นเองค่ะ ดีไซน์ของเขานะคะ ถูกออกแบบมาให้เข้ากันกับชุดกางเกงกระต่ายเลยนะ เพื่อนๆที่ชื่นชอบสามารถที่จะกดซื้อได้ตรงมุมขวาของหน้าจอ จากนั้นนะคะก็แท็บตรงตะกร้าสินค้าได้เลยค่ะ และถ้าคุณคือคนที่พลาดไปสำหรับไอเทมของปีที่แล้ว อยากที่จะแลกของนะคะ แล้วก็ซื้อของจากปีก่อนๆเนี่ย สามารถที่จะเดินทางไปยังออฟฟิศได้เลยนะ นี่เลย กดคุยแล้วจากนั้นนะคะ พี่เขาเนี่ยก็จะพาเราเข้าไปยังออฟฟิศนั่นเอง ไอเทมเหล่านี้จะอยู่บนดาดฟ้าของอาคาร เพื่อนๆบินขึ้นมานะคะ จะเจอกับเหล่าสปิริต เราสามารถที่จะกดซื้อหรือแลกของกับพวกเขาได้เลยนะ เอาล่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมของ Day of Fortune เพื่อนๆ อย่าลืมมาร่วมสนุกกันด้วยนะคะสำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย